อยากเป็นนักพากย์ง่ายนิดเดียวครับ วันนี้เราจะคุยกันเรื่องของอีกหนึ่งเคล็ดลับนั่นคือ การเรียนรู้เสียงตัวเอง เราต้องเรียนรู้เสียงตัวเองครับว่าเสียงของเรานั้นเหมาะกับอะไร และเสียงของเรานั้นเป็นอย่างไร เราไม่จำเป็นที่จะต้องมาดัดเสียงก่อนเลยครับ ไปถึงมาเริ่มต้นมาอุ๊กเออเออยังไม่ต้องนะครับ ยังไม่ต้อง ส่วนผู้หญิงก็มาตั้งสวยซะเลยงั้นไม่ต้องครับ ใช้เสียงตัวเองนี่แหละครับ แล้วเราจะรู้ว่าเสียงของเรานั้นจะเหมาะกับตัวละครประเภทใดและวัยใดนะครับ ฝึกไปเรื่อยๆ เรียนรู้เสียงตัวเองให้ได้ว่าเสียงของเรานั้นเป็นคนที่เสียงโทนสูงต่ำหรือว่าเหมาะกับคนขาวคนดำหรือว่าคนประเภทใดก็แล้วแต่ ลักษณะการพูดมีส่วนสำคัญสูงนะครับ ถ้าไม่ได้พากย์หนังมันก็ยังมีประโยชน์กับชีวิตประจำวันของเราอยู่ดีครับ นั่นก็คือการสนทนากับเพื่อนหรือผู้ใหญ่ หรือใครก็แล้วแต่ น้ำเสียงที่เราใช้ถ้าเราเรียนรู้มันจะสามารถดึงให้คนนั้นสนใจฟังเราเพิ่มเสน่ห์ให้กับตัวเราครับ ไม่จำเป็นเสมอไปที่จะต้องมาเรียนรู้เสียงตัวเองแล้วจะต้องเป็นนักพากย์ฉันจะต้องเป็นนักพากย์อย่างเดียว ไม่เป็นนักพากย์ก็ไม่ตายนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับ แต่ว่าศาสตร์ในส่วนนี้เนี่ยสามารถเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ วันนี้ครับในเรื่องของการเรียนรู้เสียงตัวเอง ไปฝึกไปฝนไปจัดการกันซะนะรู้เรื่อง